สวัสดีค่ะ น้ำฝน ใจมักหมอลำ JO1 Official นะคะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ สวัสดี FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC บอสโจด้วยนะคะ และสวัสดี FC ฮักแพงวรัญญาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ย เข้าไปเบิ่งรายการนะคะ Super 100 นะคะ พี่น้อง เข้าไปเบิ่งรายการ รู้สึกว่าน้ำตาคลอหลายๆ หลายๆ ช่วงนะคะ ขนลุกนำนะคะ ล่าสุดนะคะ พี่น้อง ฮักแพงก็ได้โพสต์นะคะ โดยการแชร์ของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจด้วยนะคะ แล้วล่าสุดนะคะ พี่น้อง ข่าวลูกทุ่งนะคะ ก็ได้โพสต์เกี่ยวกับฮักแพงวรัญญาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะคะ ว่ายังไงนะคะ เป็นโมเมนต์สุดฟูใจนะคะ ฮีลใจแฟนๆ นะคะ สองพี่น้องครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆ นะคะ เมื่อฮักแพงนะคะ เพชรบ้านแพงหมอลำสาวน้อยวัย 17 ปีนะคะ ดาวดวงเด่นวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ไปเปิดตัวนะคะ ออกรายการ Super 100 นะคะ ช่อง Workpoint นะคะ พูดคุยชีวิตที่ลำบากนะคะ จนไม่ได้เรียนนะคะ และเลือกก้าวสู่อาชีพหมอลำเลี้ยงดูครอบครัวนะคะ ต่อมานะคะ ได้เรียน กศศ. นะคะ หลักสูตรหมอลำนะคะ ใกล้จบ ม.6 แล้ว ซึ่งเนาะ ฮักแพงก็ได้เป็นนักเรียนรุ่นแรกด้วยนะคะ ของ กศศ. นะคะ ใกล้สิจบ ม.6 แล้วพี่น้องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ฮักแพงวรัญญาพรด้วยนะคะ แล้วในรายการเนาะ น้องก็ได้โชว์แต่งกลอน กลอนลำเนาะค่ะ โชว์แต่งกลอนลำสดร้องในรายการด้วยนะคะ พี่น้องนะ ที่สุดพีคช่วงฮักแพงร้องเพลงนะคะ พี่อุ๋งอิ๋งโผล่มาเซอร์ไพรส์ร้องเพลงคู่นะคะ คู่กลางรายการด้วยนะคะ พี่น้อง โดยร้องเพลงของ ชื่อเพลงอะไรนะพี่น้องอะ ทั้งฝันบ่ทันเคิ่งบ่นะคะ ของพี่บิวมั้งนะคะ ของพี่บิวเนาะ แล้วก็มาร้องเพลงกลางรายการนะคะ พี่อุ๋งอิ๋งโผล่มาเซอร์ไพรส์นะคะ ร้องเพลงคู่ทางรายการด้วยนะคะ ทั้งคู่ต่างดีใจนะคะ ทั้งกอดทั้งทักทายดีใจสุดๆ นะคะ ฮักแพงแคปชั่นว่านะคะ ได้แคปชั่นในแพลตฟอร์มส่วนตัวด้วยนะคะ แต่ว่ามาขอสรุปทางข่าวลูกทุ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะอ่านหลายรอบเกินนะคะ พี่น้อง ก็ได้แคปชั่นบอกว่านะคะ พี่คือคนเดียวที่ทำให้หนูอยากเป็นหมอลำนะคะ พี่คือคนเดียวที่ทำให้หนูอยากประสบความสำเร็จนะคะ พี่คือคนเดียวที่ทำให้หนูสู้ พี่คือคนเดียวที่ทำให้หนูแข็งแกร่งนะคะ พี่คือไอดอลในทุกๆ แนวทางของหนูนะคะ ตอนเด็กเคยคิดว่าอยากพูดคุย อยากสัมผัสกับพี่อุ๋งอิ๋งมานานนะคะ มาวันนี้ไม่คิดเลยว่าจะได้เข้าไปในอ้อมกอดของพี่นะคะ ที่แสนอบอุ่นนะคะ กอดนี้ต่อต้านในหลายๆ อย่างนะคะ ที่เป็นผลลบกับชีวิตของหนูมากๆ เลยค่ะนะคะ เก่ง น่ารักสุดๆ นะคะ น่ารักสุดๆ ไปเลยทั้งพี่น้องคู่นี้นะคะ ทางข่าวลูกทุ่งนะคะ ได้ลงไว้เนาะ เป็นสตอรี่ที่น่ารักมากนะคะ โดยอ้อมกอดนะคะ ในชุดฮักแพงสีชมพูนะคะ ผ้าไหมนะคะ ชุดแสกนะคะ แล้วอุ๋งอิ๋งก็เป็นชุดแสกสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักและประทับใจนะคะ โอ้โห หลายๆ FC แฟนคลับก็นะคะ เข้าไปให้กำลังใจนะคะ คอมเมนต์ถล่มทลายกันทีเดียวเลยนะคะ โอ้ ในคอมเมนต์ถล่มทลายมากนะคะ FC แฟนคลับนะคะ <coughs> น้องฮักแพงก็ได้แชร์โพสต์นี้นะคะ ก็บอกว่าขอบคุณค่ะนะคะ ได้แชร์ข่าวลูกทุ่ง น้องฮักแพงก็ไปโชว์นะคะ ไปโชว์ความสามารถในรายการซูเปอร์ฮันเดรดนะคะ ก็นะคะ ก็มีการร้องเพลงแล้วก็แต่งกลอนรำด้วยนะคะ โดยทางคณะกรรมการเนาะ ให้โจทย์สามคำนะคะ ก็จะมีคำว่าใจ แล้วก็เสียง แล้วก็อะไรอีกคำหนึ่ง ให้สามคำนะคะพี่น้อง ฮักแพงก็ได้แต่งกลอนรำนะคะ สุดยอดมาก แล้วก็ได้ร้องรำให้กรรมการได้ฟังนะคะ ทางเพิ่นก็บอกว่า ดนตรีมันคือแบบจิตวิญญาณ หมอลำมันก็คือจิตวิญญาณนำนะคะพี่น้องคะ แล้วก็ฮักแพงก็ได้ศึกษานะคะ กศศ. นะคะ ซึ่งน้องปีนี้ก็จะเป็นปีที่นะคะ จะจบ ม.6 แล้วว่าซั่น ป๊าด บ่น่าเชื่อนะคะ จะจบ ม.6 แล้วนะคะ เป็นการศึกษายืดหยุ่นนะคะ แล้วน้องก็ได้เล่าในรายการอีกว่านะคะ แล้วช่วงที่น้องที่ยังไม่ได้เข้ามาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ได้เล่าถึงอุบัติเหตุนะคะ รถชนนะคะ ที่น้องได้รับงานเองเนาะ แต่งหน้าทำผมแล้วก็ไปทำงานนะคะ ก็รถชนอุบัติเหตุนะคะ อยู่ ICU ตั้ง 11 วันนะคะพี่น้อง โอ้ นะคะ ก็ก่อนหน้าที่น้องจะเข้ามาน้องก็ได้เล่าแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็คือนะคะ แล้วก็ได้พักฟื้น 2 เดือนนะคะ แล้วทีนี้น้องได้ฟื้นขึ้นมาวันแรกเนาะ น้องก็ภาวนานะคะ ถ้าฟื้นขึ้นมาอีกเนาะ จะตั้งใจทำงานนะคะ ตั้งใจร้องเพลงในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ น้องก็ได้บอกอีกว่า กะเป็นบุญนำหนูหลายแล้วค่ะ ว่าซั่นนะคะ ขอให้น้องได้ ฟื้นขึ้นมาอีกว่าซั่นเถาะนะคะ แล้วทุกวันนี้น้องฮักแพงกะได้ทำตามฝันตัวเองนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับฮักแพงด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำฝนก็อีกคนหนึ่งนะคะ ที่เห็นน้องตั้งแต่แรกๆ เหมือนกันนะคะ แล้วก็เห็นการพัฒนาของน้องนะคะ ซึ่งก้าวกระโดดมากนะคะ ทุกวันนี้ก็น้องก็ได้เรียนด้วย ได้การศึกษานะคะ เป็นอาชีพหมอลำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นนางเอกนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ที่ตัวเองรักด้วยนะคะ แล้วก็ FC แฟนคลับเยอะแยะมากมายนะคะ มาลัยน้ำใจเยอะแยะมากมายเลยนะคะพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ อยากจะมาเล่าในตรงนี้ เพราะว่าน้ำฝนเบิ่งแล้วน้ำฝนคือประทับใจนะคะ ประทับใจ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามน้ำฝนใจมักหมอลำ JO1 Official นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจน้ำฝนได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ช่วงนี้กะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ